ไฮ สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะพี่น้อง มารับเด็กๆกลับบ้านนะคะ อากาศดีเวอร์ น้องพยาจะ ขี่นี่กลับบ้าน
Træk mig.
มา
Træk. Mor, jeg er tørstig.
ย่า
Må jeg bede om min madpakke?
หิวอีกแล้วค่ะหิวอีกแล้ว หิว
Freja, var det fra kantinen, Freja?
ไปดูดิเบอร์เกอร์ โอ้โห เยอะมาก
แซ่บไหม
แซ่บ
เอา
อืม
พูดดิ
อร่อยไหม
อร่อย
หิวไหม
หิว
<laughs> อันนี้Freja ทำอะไร Har du lavet i dag?
Jeg er med Mie. Og så har jeg også rulleskøjter. Og så har vi også
Freja, ikke.
her indenfor. Og vi har Bakkeby.
Kan du tage hjelm på, Freja? Bare tag hjelmen på, Freja. Bare, du behøver ikke det der.
เพิ่งกลับมาถึงบ้านกันนะคะ วันนี้วันศุกร์ แต่การบ้านเยอะมากๆ การบ้านเยอะมากๆ เดี๋ยวมันจะเล่าให้ฟังว่ากลับไปโรงเรียนนี้เป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้ก็คือต้องเตรียมตัวสอบนะคะ วิชาเดนมาร์ก วิชาภาษาเดนมาร์กของที่นี่ <laughs> ที่มนเรียนนี้อยู่รู้สึกว่ามันยากมากๆเลยนะพี่น้องนะ เดี๋ยวจะให้ดูว่า คร่าวๆนี่คือประมาณไหนนะคะ มันก็จะมีนี่นะเขาก็จะมีหนังสือมาให้เกี่ยวกับการวิเคราะห์นะคะ การวิเคราะห์การแจกแจงการแยกแยะ เกี่ยวกับ article บทความนะคะ ก็ บทความนี่ต้องเขียนด้วยนะ article นี่มันต้องเขียนส่งไปแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูว่า สิ่งที่เขียนนี่คือยังไง อันนี้มันเป็น ครูเขาก็จะกำหนดนะมาให้นะคะว่าบทความต้องเขียนก็คือ นักเรียนทุกคนต้องเลือกหัวข้อเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ต้องเขียน บทความเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บที่มนเขียนนี่คือมนเขียนเกี่ยวกับ โรคเบาหวานนะคะ ที่เน้นเนี่ยคือในภาษาใน วิชาเดนมาร์กนี่คือเน้นเกี่ยวกับการวิเคราะห์ว่าอันนี้เราต้องมีทั้งหัวข้อหัวข้อหัวข้อใหญ่หัวข้อย่อย แล้วก็มีภาพประกอบ แล้วก็มีคำบรรยายใต้ภาพ แล้วก็ รายละเอียดของ โรคแล้วก็บุคคลที่เราอ้างอิงที่เป็นโรคเบาหวานโดยตรงหรือไม่ก็ ผู้นักวิชาการ คุณหมอหรือว่าผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้นะคะ ก็ต้องไปหาข้อมูลแล้วก็ดึงมาใส่แล้วก็ต้องออกมาเป็นอย่างนี้พี่น้อง อันนี้คือส่งไปแล้วนะคะ แต่ต้องเอาไปใช้ในการสอบ ต้องเอาไปพูดคุยว่าทำไมมนถึงเขียนบทความนี้ออกมาเป็นแบบนี้แล้วจะต้องการสื่ออะไร ผู้เขียนนี่ต้องการสื่ออะไรให้กับผู้อ่านอะไรประมาณนี้นะพี่น้องนะ อันนี้คือสิ่งแรกที่ส่งไปแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นอกจากนั้นก็จะมีการวิเคราะห์เกี่ยวกับนวนิยายเรื่องสั้น roman ใช่ไหมที่นี่เขาจะเรียกว่า roman แล้วก็ novelle เรื่องสั้นนะคะ เรื่องสั้นนี่แหละที่มนต้องเอามาเขียนต่อพี่น้องคุณครูเขาก็จะให้เรื่องสั้นมา เดี๋ยวมนจะให้ดูเรื่องสั้น นี่นะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องสั้น ก็เรื่องสั้นนะ อันนี้คือเรื่องสั้นนะพี่น้องมีทั้งหมด 4-5 หน้านี้เรื่องสั้น อ่านหลายรอบมากกว่าจะเข้าใจนะคือเป็นการใช้ภาษาเดนมาร์กของนักเขียน ตั้งแต่เนี่ยปี 1993 พี่น้องเอ้ยมันยากมาก มนอ่านหลายรอบเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ภาษาที่เราจะสามารถเข้าใจโดยตรง เราต้องแปลความหมายที่เขาเขียนด้วยนะ เพราะว่าในนั้นมันจะมีทั้งการ คล้ายๆเขาเรียกว่าการเปรียบเทียบการใช้สำนวน การใช้ภาษาที่ เราต้องแปลความหมายหลายๆอย่างอ่ะพี่น้องแล้วก็หลังจากนี้นะอันนี้มนอ่านแล้วเข้าใจแล้วใช่ไหมอันนี้มันเป็นเกี่ยวกับผู้ป่วย คนป่วยโรคจิต นะแล้วก็หลังจากนั้นสิ่งที่มนต้องส่งก็คือมนต้องเขียนเนี่ยบทความต่อจากนี้ บทความต่อจากนี้เขียนให้มันต่อเนื่องเรื่องราว เราจะเขียนออกมายังไงก็ได้ แต่ต้องมีความหมายในการเขียนบทความนะคะ ค่ะนี่นะคะก็คือสิ่งที่ต้องทำแล้วเวลาสอบจริงนะคะพี่น้องมันก็จะมีสองส่วน บทความที่มนเขียนหรือว่าเรื่องสั้นที่มนเขียนเนี่ยมนก็จะได้ใช้อย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นบทความหรือเรื่องสั้นนะคะ เราต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งก็คือมนต้องไปจับฉลาก เราอาจจะได้บทความหรืออาจจะได้เรื่องสั้นที่เราไม่ได้เขียนเองนะคะ เป็นเรื่องที่เราไม่เคยอ่านมาก่อน เราต้องนำมาทำการวิเคราะห์ แจกแจงแยกแยะ ตีโจทย์ให้แตกอ่านให้แตกว่าความหมายในเรื่องนั้นๆนั้นมันคืออะไรนะคะ ที่ผู้เขียนที่เขาต้องการจะสื่อกับเรา แล้วก็มันโยงไปถึงฝ่ายไหนรวมถึงความหมายนั้นสื่อถึงใคร ในเรื่องนั้นสื่อถึงใครอะไรประมาณนี้ต้องนำไปคุยไปพูดในการสอบนะพี่น้องมันยากมาก นั่นแหละค่ะ นี่ก็มาเล่าให้ฟังคร่าวๆนะคะ
Mor,
เดี๋
kig.
ยวอาจจะทำคลิปเกี่ยวกับการสอบเพิ่มอีกนะพี่น้องนะ
Kig.
อะไรเนี่ย ลูก
Jeg skal
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เป็นหมาล่า อันนี้มัน เป็นปลาหมึก
Det der.
ปลาหมึกหมาล่า ซึ่งมันเผ็ดมากๆ ป้าเอซื้อมาฝากจากเมืองไทยน้องไฟอะชอบ หนูจะกินมนไม่เคยกินหมาล่าก็รู้สึกว่ามันไม่อร่อย ไม่ชอบรสชาติมันแต่มันเผ็ดมาก เอาหนู นี่เผ็ดมากนะนี่นะ เผ็ดมาก เผ็ดมาก เดี๋ยวจะให้ดูซองกินนมด้วย กินนมด้วย ชอบกินเผ็ด เด็กๆบ้านนี้ชอบกินเผ็ดยิ่งเผ็ดยิ่งอร่อย นี่แหละค่ะ นี่ที่ป้าเอซื้อมาฝากนี่มันเป็นหมึกกรุบ หมึกกรุบนะ เผ็ดมากๆพยากินไปหนึ่งช้อน แล้วก็นี่อย่างที่เห็น <laughs> หนูชอบอะหนูชอบเหรอ มันอร่อย
Det smager godt, men det er stærkt.
เนี่ยมันอร่อยแต่มันเผ็ดไฟอะบอกนะคะ มาให้แม่ถ่ายคลิป
Du skal stå her med mig.
ตรงไหนอะ
Så ram dig mig.
โอเค ให้ถ่ายคลิป นี่ไฟอะบอกว่าให้ถ่ายคลิป ตามเข้าไป ฟายาเล่นรองเท้าสเก็ตเก่งแล้วนะ มีเด็กบางคนที่เขาเล่นแบบนี้ไม่ได้ มันบางคนเขาก็จะเล่น ล้ออีกแบบหนึ่งสี่ล้อเหมือนกัน แต่มันเป็นล้อที่พยุงกันเองที่แต่อันนี้มันเป็นล้อสี่ล้อซึ่งเรียงกันนะมันต้องใช้การพยุงตัว น้องฟายาเขาเล่นเก่งแล้วนะคะ มีเด็กไม่กี่คนในห้องที่เล่นได้ฟายาบอก เพราะว่า สองสาวเขาเล่นกันบ่อยนะเพื่อนย่าเป็นคนสอนน้อง เอากลับมา แต่จริงๆถ้าเด็กๆเล่น เหมือนที่น้องฟายาใส่ที่โรงเรียนมันต้องมี หมวกกันน็อก มันต้องมีที่ใส่แขนที่ใส่หัวเข่า เพื่อป้องกันการบาดเจ็บนะอันนี้คือ <laughs> ฟายาไม่ได้ใส่มา น้องฟายา du skal ikke gøre det mere det der แล้วแม่จะไปดูดิว่าฝาทำอะไร พวกเราก็เตรียมตัวทำเล้าไก่นะคะ บ้านของเล่นที่ย้ายมาอยู่ในสวนนี้ตั้งนานแล้วยังไม่ได้เริ่มทำรั้วรอบขอบชิดให้ไก่ เลยวันนี้ก็จะมา นี่อัญญากับฟ้าเขากำลังช่วยกันทำเวสนากยอม ดูท่าทางซีเรียสมากกำลังทำอะไรกันนะ ฮะ ผู้ช่วยฟ้าด้วยเนี่ยผู้ช่วยฟ้า Hvad skal du?
Jeg graver lidt først, det er jo for højt, jeg kan ikke nå op.
โอเค
Hvad skal du?
ก็กะว่าจะมาทำนี่ ตีเสาใหม่ ตั้งเสาใหม่
Hvor det skal være hele vejen derover så.
Nu lukker jeg her, så det kun er hernede, det går, og ikke på det første her.
No, okay.
Men vi skal også kunne gå her.
Yeah.
Det skal bare hele vejen over, så går det på hele stykket her.
Hvad?
Ja.
Er det ikke lidt for stort?
Man skal være.
Er det ikke lidt for stort?
Er det for stort?
Ja. Vent lige for.
ด้วย ไปอะฮอลแล้วก็นะ
Og jeg holder greben, så han ikke får.
ดูรองเท้าสเก็ต ตามสะดวกสบายเลยไฟ <laughs> Er du okay ไฟอ่ะ คนรองเท้าสเก็ต โอ๊ย <laughs> ลมแล้ว ไปอะไปถอดรองเท้าออกเนาะ
For jeg stå på den her. Så stå på den her. Kan du ikke tage almindelige sko på?
อันนี้ไปฮอนไปอันนี้ไปฮอนแล้วไป
Bare hold.
Men den her. Okay.
Ja, nu skulle jeg også se, hvor højt er hegnet.
ไอ้อันนี้กันนะที่ตัวนี้ เอา อันนี้ไป โอ้ยพอดีเลย
Okay, det skal ikke længere nu.
รั้ว เนี่ย ที่สาม
Det skal ikke længere ned nu. Så.
Det er lige.
Ja.
Eller næsten. Det her, det er lidt højere. Åh, der er meget spændt her. Må jeg hente den der så?
Yeah ค่ะสำหรับคลิปนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
ปีบู
ขอบคุณที่ติดตามช่องอิสานเดนมาร์คแล้วก็รอคลิปของพวกเรานะคะขอบคุณมากๆนะคะ
อุเล่ อุเล่
ใครจะฝากช่อง อย่าลืมกดไลค์
อุเล่
Har du det?
ใคร
Hvad så nu?
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์น่ะ พูดได้ไหม
Ja, det vil jeg ikke.
โยพ่อยกดอย่าลืม
อย่าลืม
กดไลค์
กดไลค์
เอ้ย
กดแชร์
กด sub
กดแชร์
กดอะไรอีก
กดอะไรกด
เอาใหม่กดอะไร
กดกระดิ่ง ให้หนู ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
ย